Facebook รู้ทุกอย่างจริงหรือไม่ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันกับเบ้านัดอีกตามเก่าตามเคยครับนะครับบ่ว่าสิวันใดๆเนาะนะครับกับพ้อกันคือเก่านั่นแหละพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ สวัสดีผ่านหน้าจอโทรศัพท์นะนะครับ สวัสดีไปสู่ผู้สู่คนนะครับ ก็มื้อนี้ก็สิมาเว้านะนะครับ ประเด็นที่พี่น้องถามกันมาว่า Facebook รู้ทุกอย่างจริงบ่นะครับ รู้ทุกอย่างจริงหรือไม่นะครับ บอกตรงๆสั้นๆเลยนะครับ จริงนะครับว่า Facebook รู้ทุกอย่างที่เราทำนะครับ เราทำแบบไหนเราต้องการอะไร รู้หมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะดูคลิปแบบไหน คุณดูคลิปเพื่อนยังไงนะครับ คุณทำอะไรแม่นบ่นะครับ คุณดูคลิปเพื่อนไม่จบ Facebook ก็รู้ ถูกไหมครับ คุณปั๊มยอด Facebook ก็รู้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย Facebook รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าแต่ละคนมีลักษณะแบบไหน แต่ละคนมีลักษณะยังไงนะครับทำแนวอะไรทำยังไงนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจารย์หลาย ๆ ท่านถึงบอกว่านะครับ การทำคลิปเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับ เดินทางสายดำหรือเทาเนี่ยก็จะได้เร็ว แต่คุณก็ไปเร็ว เพราะว่า Facebook รู้นะครับ แต่คนที่เดินทางสายขาวเนี่ยอาจจะได้ช้าแต่ยาวนานนะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยก็ให้เพื่อนๆนะครับ คิดเอานะครับ วิเคราะห์เอาว่าเราควรที่จะเดินทางสายไหนกันนะครับ อาจจะเดินทางสายขาวอาจจะช้านะครับ แต่ว่ามันยืนยาวเนาะยืนยาวไปนะครับ โอกาสที่เราจะร่วงมันก็ช้าลง แต่การเดินทางสายดำหรือสายเทาเนี่ย โอกาสที่ร่วงมันมีเร็วนะครับ ผมเห็นหลาย ๆ คนร่วงเร็วมากนะครับก็ยกตัวอย่างกรณีง่าย ๆ เลยเนาะปั๊มนะครับ ยอดอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะร่วงเร็ว เพราะว่าอะไรเกมเร็วนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยทางสายขาวที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านบอกเนี่ยดีที่สุดนะครับ เดินทางสายขาวสนับสนุนกันไปเป็นกำลังใจกัน ขอบคุณครับ